ทำตามที่คนอื่นเขาแนะนำแล้วกัน คือขุดทิ้งไปปลูกที่อื่น มีอยู่วันหนึ่ง ขับรถไปหาลูกค้าทางภาคใต้นะครับ ลูกค้าทางภาคใต้อยู่โซนสีชน แถวสีชนแถวขนอมเลย ซึ่งแปลงทุลูกค้าเนี่ยเป็นแปลงทุเรียนอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แปลงเนี่ยติดกับทะเล ซึ่งหลายๆคนมองว่าน้ำทะเลเนี่ยมันเข้า มันทำให้ทุเรียนเนี่ยมันรู้สึก โดนน้ำเค็มแล้วมันมันมันไม่โต ผมก็เข้าไปดูอาการ ทีนี้อาการเขาเนี่ยเป็นลักษณะต้นเล็กๆเลยนะ ต้น หนึ่งถึงสอง ปี แต่ว่าสูงไม่มาก สูงไม่สูงเลยอ่ะ ไม่มีการแตกใบ ใบเหลืองๆ คือแบบนิ่งๆอยู่อย่างนั้นนะครับ เจ้าของก็บอกว่ามีหลายคนอ่ะมาบอกว่าเออมันใกล้ทะเลไป มันโดนน้ำทะเล มันโดนไอทะเล มันโดนอะไรก็แล้วแต่ ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม ลองดูลาแทมกับแอนเธอร์ก่อน ลองใช้ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย เอาแค่สองตัวเนี้ย ลองใช้ดูว่ามันมันดีไหม ถ้ามันไม่ดี โอเคทำตามทำตามที่คนอื่นเขาแนะนำแล้วกัน คือขุดทิ้งไปปลูกที่อื่น แต่แต่เราซื้อที่ตรงนั้นไปแล้วไงนะครับ ผมผมก็เสียดาย ทีนี้ลูกค้าก็ลอง ลองใช้ลาแทมแอนเธอร์เนี่ยไปสักประมาณหนึ่งชุดใบ หนึ่งชุดใบนี้ก็ประมาณสองเดือนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณสองเดือนปุ๊บเนี่ยลูกค้าโทรมากลับมาบอกเลยว่า โอ้ยคุณเคียง ตอนนี้ทุเรียนเนี่ยแตกยอดแล้วนะ ใบใหญ่ขึ้น ใบเขียวขึ้น ใบเขียวขึ้น ผมก็เลยบอกว่า อ่ะ แล้วไหนบอกว่าจะต้องย้ายที่ปลูกไง สรุปไม่ต้องย้ายแล้วใช่ไหม อะไรที่เราไม่สามารถแก้ได้เนี่ย เรามาดูก่อนว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรนะครับ
อย่างในเคสเนี้ยที่ตอนแรกที่เฮียงเข้าไปดูอะเป็นเป็นภาวะอะไรคะ
คือมันเป็นภาวะที่พืชเนี่ยกินอาหารไม่ได้
อ่า
มันสังเกตไหม ลองสังเกตต้นทุเรียนเราดีๆนะครับ นิ่งๆ ใบเหลืองๆ แล้วก็แบบไม่แตกยอด อันเนี้ย โดยเฉพาะทุเรียนเล็กอะทุเรียนเล็กนี่เขาจะแตกยอดดีมาก อันเนี้ยมันเกิดจากมันเกิดจากว่า ทุเรียนเนี่ยเขาสร้างไทโรสขึ้นมา พอสร้างไทโรสขึ้นมาเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปส่วนต่างๆของร่างกายของเขาอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่มีอาหารไปเลี้ยงไง พอไม่มีอาหารไปเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบ ใบเหลืองใบแห้ง แล้วก็เป็นก้านธูปนะครับ วิธีแก้ก็ใช้ลาแทมแอนเธอร์อย่างเดียวนะครับ ใช้ใช้ต่อเนื่องเลย ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าที่ใช้ลาแทมแอนเธอร์เนี่ยในสวนเนี่ยที่ติดกับทะเลเนี่ยต้นก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ต้นก็ตอนนี้จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เริ่มเริ่มใบลูกแล้ว เขาใช้มาตั้งแต่ตอนทุเรียนอายุประมาณสองปีครับนะครับ ใช้ใช้มาถึงเนี่ยตอนนี้ปีที่ห้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันผิดปกติ เรามาดูจากสาเหตุ ดูจากต้นเหตุของเขาว่าจริงๆเป็นอะไร อย่าเพิ่งโทษดินฟ้าอากาศ อย่าเพิ่งโทษอะไรที่เราแบบ สัมผัสไม่ได้นะครับ ดูจากสาเหตุจริงๆ
แล้วก็ถ้าใครที่เคยมีประสบการณ์การใช้ลาแทมแอนเธอร์ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้นะคะ